จากการพิจารณารูปถ่าย ผมคิดว่าหินในภาพน่าจะเป็นหินเกลือ โดยมีความเป็นไปได้สูงว่าเป็นเกลือหิน Rock Salt หรืออาจเป็นเกลือมาลัย Himalayan Salt เนื่องจากมีสีส้มชมพูระเรื่อ และลักษณะผลึกที่ดูโปร่งแสงอบางส่วน เปรียบ เทียบแบบกระชับ เกลือหิน Rock Salt มักมีสีขาวเทาหรือชมพูอ่อนเกิดจากการระเหยของน้ำทะเลโบราณสะสมเป็นชั้นใต้ดินเกลือมาลัย Himalayan Salt เป็นเกลือหินชนิดหนึ่งที่มีสีชมพูถึงส้ม เนื่องจากมีแร่ธาตุอื่นๆ เช่นเหล็กออกไซด์ จากการพิจารณารูปถ่าย ผมคิดว่าหินในภาพน่าจะเป็นหินเกลือ โดยมีความเป็นไปได้สูงว่าเป็นเกลือหิน Rock Salt หรืออาจเป็นเกลือมาลัย Himalayan Salt เนื่องจากมีสีส้มชมพูระเรื่อ และลักษณะผลึกที่ดูโปร่งแสงอบางส่วน เปรียบเทียบแบบกระชับ เกลือหิน Rock Salt มักมีสีขาวเทาหรือชมพูอ่อนเกิดจากการระเหยของน้ำทะเลโบราณสะสมเป็นชั้นใต้ดินเกลือมาลัย Himalayan Salt เป็นเกลือหินชนิดหนึ่งที่มีสีชมพูถึงส้ม เนื่องจากมีแร่ธาตุอื่นๆ เช่นเหล็กออกไซด์ปะปนอยู่มักพบในแถบเทือกเขามาลัยสารแร่องค์ประกอบ ส่วนประกอบหลักคือโซเดียมคลอไรด์ NaCl หรือเกลือแกงอาจมีแร่ธาตุอื่นๆปะปนเช่นแคลเซียมแมกนีเซียมโพแทสเซียมและเหล็กออกไซด์ที่ทำให้เกิดสีส้มในเกลือมาลัย สาเหตุของการเกิดสีส้ม สีส้มในกรณีนี้ส่วนใหญ่เกิดจากเหล็กออกไซด์ที่แทรกซึมอยู่ในผลึกเกลือการเกิดขึ้นจากซากพืชหรือซากสัตว์ การเกิดเกลือหินไม่ได้มาจากซากพืชหรือซากสัตว์โดยตรงแต่เกิดจากการระเหยของน้ำทะเลโบราณที่ทิ้งผลึกเกลือไว้เป็นชั้นๆ ค่าความแข็ง เกลือหินมีความแข็งค่อนข้างต่ำประมาณ 2-2.5 ตามสเกลโม Mohs scale ซึ่งหมายความว่าสามารถขูดขีดได้ด้วยเล็บหรือเหรียญอายุและการเปลี่ยนแปลง เกลือหินเกิดขึ้นจากการสะสมตัวของผลึกเกลือ เป็นเวลานานนับล้านปีเมื่อทะเลโบราณเหือดแห้งลงชั้นเกลือเหล่านี้จะถูกทับถมด้วยตะกอนอื่นๆ และเกิดการเปลี่ยนแปลงทางธรณีวิทยาจนกลายเป็นแหล่งเกลือหินที่เราพบในปัจจุบันประโยชน์ ใช้ปรุงอาหารทำเกลือสปาทำโคมไฟเกลือมาลัย เชื่อว่ามีประโยชน์ต่อสุขภาพบางประการแต่ยังไม่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่ชัดเจน ใช้ในอุตสาหกรรมเคมีราคาและการสะสม ราคาของเกลือหินขนาดนี้อาจไม่สูงมากนักขึ้นอยู่กับความสวยงามของผลึก และแหล่งที่มาหากเป็นเกลือมาลัยที่มีสีสันสวยงามอาจมีราคาสูงขึ้นเล็กน้อย สามารถเก็บสะสมได้หากชื่นชอบในความสวยงามตามธรรมชาติของผลึกเกลือข้อแนะนำที่มีประโยชน์และทำได้ง่าย ลองสังเกตลักษณะผลึกก่อนลองส่องกับแสงดูว่าผลึกมีความโปร่งแสงมากน้อยแค่ไหนมีการเรียงตัวของผลึกอย่างไรลองสัมผัส ผิวสัมผัสเป็นอย่างไรหยาบหรือค่อนข้างเรียบศึกษาเพิ่มเติม ลองค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับเกลือหิน หรือเกลือมาลัยเพิ่มเติมเพื่อเรียนรู้เกี่ยวกับกระบวนการเกิดและประโยชน์ของมัน หวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์ในการศึกษาเรียนรู้นะครับ หากมีคำถามเพิ่มเติมถามได้เลยครับ